เฮ้ยใครวะมาทำเสียงอึกทึกครึกโครมข้ากำลังใช้สมาธิเห็นไหมเนี่ย
หมอดินใจเย็นๆฉันเอง
ไอ้ออดเอ็งมาทำเสียงดังอะไรแถวนี้วะรู้ว่ามีแผนพิเรนพิเรนอะไรอีกเนี่ย
ฉันมาเนี่ยก็เพราะว่าเห็นหมอดินเป็นผู้อาวุโสฉันเลยมีเรื่องมารบกวนหน่อย นี่เห็นมารถไถแต่งจ้าบพร้อมเครื่องเสียงสเตอริโอของฉันแต่งมาให้เข้ากับยุคกับสมัยและวัยรุ่นอย่างฉันเลยนะเนี่ย
เออเรื่องวัยรุ่นนะข้าไม่ค่อยจะเก็ตอะไรกับเขาหรอกเว้ยแม่สีมันดูคุ้นๆตานะเอง นี่เองเอามาให้ข้าดูทำไมวะ
เอ้าแหม ก็ฉันอยากให้หมอดินตั้งชื่อให้มันเป็นสิริมงคลน่ะ
ได้ได้ อืมเอาเป็นว่าข้าให้ชื่อว่าฟ้าใสก็แล้วกันนะแล้วนี่เองถอยรถไถไปทำอะไรวะ
ฉันก็ว่าจะเอาไปรับจ้างไถพรวนให้ชาวบ้านน่ะ
เฮ้ยไอ้ออดข้าละมีอะไรจะบอกเองแล้วก็ฝากบอกไปถึงพวกชาวบ้านด้วยนะ
อะไรเหรอหมอดิน
ทางกรมพัฒนาที่ดินเขารณรงค์ไม่ให้พวกเราไถพรวนหน้าดินแล้วนะ
อ้าวเราก็ทำกันมาอย่างนี้ตลอดไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่นะสิแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทำกันมานานแล้วมันจะต้องดีเสมอไปนี่หว่า ไอ้เรื่องการไถพรวนเนี่ยความจริงแล้วเราสามารถลดได้นะ เพราะการไถพรวนทำให้เกษตรกรสิ้นเปลืองอย่างมากไปกับค่าน้ำมันและก็ค่าแรง ถ้างดซะนอกจากประหยัดยังช่วยอนุรักษ์หน้าดินไม่ให้เสียไปเมื่อถูกน้ำชะล้างด้วย แม่น้ำลำคลองที่ขุ่นเหมือนกาแฟเย็นนั่นแหละเป็นผลจากการไถพรวนบนที่สูงแล้วน้ำก็ชะเอาหน้าดินซึ่งเป็นดินที่มีคุณค่าสูงสุดลงมาอย่างน่าเสียดายสารอินทรีย์ที่เป็นแหล่งของคาร์บอนพอมาไหลลงน้ำเนี่ยนะมันจะกระจายและถูกจุลินทรีย์นำไปใช้และปลดปล่อยเป็นก๊าซลอยสู่ชั้นบรรยากาศได้ง่ายขึ้นเป็นผลต่อสภาวะโลกร้อนเข้าไปอีก ส่วนพืชที่น่าจะไม่ต้องการไถพรวนก็ได้แก่พวกนาข้าวข้าวโพดอ้อยถั่วเหลืองปู่ย่าตายายของเราเขาทำกันมานานแล้วนะเจ้าออด
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองเดี๋ยวฉันจะไปบอกพวกชาวบ้านให้เองนะหมอดินไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เจ้าออด วันนี้มันมีอะไรผิดสังเกตเว้ยข้าห้ามเองไม่ให้ไปรับจ้างหาเงินแถมเองยังลงทุนถอยรถแต่งรถไปตั้งเยอะ ทำไมคราวนี้เองไม่บ่นโอดโอยสักคำเลยวะ
เอาบ่นไปทำไมล่ะลุงหมอก็ไอ้รถเนี่ยฉันก็แอบไปรื้อมาจากโรงนาเก่าของหมอดินยังไงเล่าเอามาแต่งนิดหน่อยหล่อซะหมอดินจำไม่ได้เลยฉันไปละหมอจะเอาไปขับวนรอบหมู่บ้านอวดสาวให้พอใจแล้วเดี๋ยวเอามาคืนให้นะหมอดิน
โธ่ไอ้ออด